สวัสดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะป้านามารีวิวเหรียญที่ส่งมาขายจาก FC นะคะ เป็นเหรียญตลับเกรดค่ะ เหรียญตลับเกรดคืออะไรใช่ไหมคะ หลายท่านนะคะ นักสะสมเหรียญก็ทราบดีอยู่แล้วเนาะแต่ป้านาจะมาบอกบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ มาอธิบายกัน คือป้านาก็ไม่รู้หรอกค่ะ ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะคะ มีความรู้น้อยนิดก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาพูดคุยแบ่งปันกันเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ตลับเกรดอันนี้คือเกรดของเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ไม่ต้องส่งไปที่ต่างประเทศแล้วเนาะ เมื่อก่อนนะคะ เราจะเกรดเหรียญทีเราส่งไปทีใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะมาได้ขายเนาะ ซื้อเหรียญ ในราคา100,000ส่งไปใช้เวลาหลายเดือนฝ่าจะได้กลับมาขายเป็นเงินเป็นคืนทุนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาส่งไปทีเขาก็จะส่งกันเยอะใช่ไหมคะ นักสะสมก็จะรู้กันดีแหละนะคะ ในวงการเหรียญของพวกเราเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ตลับเกรดนะคะทำที่เมืองไทยโดยคนไทยนะคะเนี่ยค่ะ สยามคอยค่ะนะคะ เกรดไทยค่ะ เกรดไทย เหรียญไทยเนาะใครจะมารู้ดีเท่าคนไทยถูกไหมจริงไหมป้านาถว่าป้านาถคิดอย่างนี้นะคะ คนไทยย่อมรู้ดีที่สุดนะคะ ข้อมูลการศึกษานะคะ การพัฒนานะคะ คนไทยนะคะ กับเหรียญไทยนะคะ จะมา ต่างชาติจะมา รู้รายละเอียดเกินคนไทยป้านาถว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ครั้นี้ว่าเมื่อก่อนอะไม่มีเกรดของเมืองไทย ไม่มีสถาบันรองรับเนาะ ก็จึงต้องส่งไปต่างประเทศ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังมี ของแบ่งแยกอยู่นิดหน่อยนะคะ ของนอกของไทยก็ยังมีบ้างค่ะ มีบ้าง แต่สักวันหนึ่งนะคะป้านาถว่าเชื่อเลยว่าถ้าระบบ เขามาตรฐานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเขาได้มาตรฐานนะคะ มาตรฐานเขาไม่ได้ปล่อยเกรดสูงนะคะ ดูแล้วเกรดเขา ค่อนข้างจะกดเลยนะคะ และเหรียญเกรดทำไมใช่ไหมคะทำไมต้องเกรดใช่ไหมคะ คืออันดับแรกเลยนะคะ อย่างสมมุติอย่างความคิดของป้านาถนะคะ เกรดมาเพื่อการันตีว่าอุ้ยเหรียญนี้ผ่านเกรดแล้วคือเหรียญแท้แน่นอน เราจะเก็บไว้เนี่ยค่ะ เก็บเหรียญเกรดคือผ่านเกรดได้มาตรฐาน คือของแท้อันดับแรกเลยของแท้ของมาตรฐานนะคะ ค่ะแล้วก็จะเก็บด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อก่อนส่งไปเกรดต่างประเทศนะคะ เหรียญหนึ่งนะคะ หลักพันขึ้นค่ะ หลักพันขึ้นและใช้เวลาหลายเดือนฝ่าเหรียญจะกลับมาหาเรานะคะ หลายเดือนต้องใช้เวลาหลายเดือนค่ะ ใช้เงินเยอะใช้เวลาหลายเดือน ใช้ทั้งเงินทั้งเวลาเลยนะคะ ทั้งสิ้นเปลืองทั้งเวลาสิ้นเปลืองทั้งเงินนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะเกรดของเมืองไทยทำได้แล้วทุกคนนะคะทำได้แล้ว ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาไม่นานใช้เงินไม่สูงครึ่งๆอะค่ะ เวลาไม่กี่วันนะคะ และใช้เงิน ประมาณครึ่งๆกับที่เราไปเกรดส่งเกรดต่างประเทศอะค่ะ ทั้งประหยัดทั้งเงินทั้งประหยัดทั้งเวลานะคะเป็นอะไรที่ ดีอะสุดยอดนะคะสำหรับนักสะสมบ้านเรานะคะ และเหรียญเกรดนะคะ คือ เหรียญอย่างเหรียญเกรดนะคะ ถ้าจะเช็คนะคะ คือมีเหรียญเดียวไม่มีแบบ การ ทำลอกเลียนแบบไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อย่างเหรียญเกรดเหรียญนี้นะคะ ก็จะมีเหรียญเดียว นะคะ รู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมี QR code เขาจะมีสแกนเนี่ยค่ะ มีบาร์โค้ดสแกนเหรียญนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูเหรียญชัดๆก่อน เหรียญนะคะ จะมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้ โอเค เหรียญ5บาทดูเหรียญ5บาทนะคะ ด้านหน้าแบบนี้มาดูด้านหลัง นะคะอันนี้ของเหรียญจริงนะคะค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ QR code เราก็จะนี่เลยเพราะเราอยากรู้ข้อมูลของเหรียญนี้ใช่ไหมคะ ถ้า สมมุติถ้าเราจะเอาไปขายหรือจะดูข้อมูลของเหรียญนะคะเราก็ใช้วิธีนี้สแกน QR code เลยค่ะ เนี่ยค่ะมี QR code ที่เห็นเลยนะคะ ใช้วิธีสแกน QR code เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูนะคะ ไปที่กล้องหยิบโทรศัพท์มานะคะ ไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ เนี่ยค่ะ QR code เห็นไหมคะสแกนแล้วเอาใหม่เอาใหม่ป้านั้นไม่ได้กด โอเค สแกน QR code เห็นไหมคะขึ้นแล้วเนี่ยค่ะเขาขึ้นที่โทรศัพท์ป้านาถแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แตะไปที่เนี่ยค่ะสยามคอยเห็นไหมคะที่เว็บไซต์เนี่ยค่ะ แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ แล้วเข้าไปที่ในเว็บไซต์เขาเห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วเป็นข้อมูลเหรียญนี้ นี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเป๊ะเป็นข้อมูลเหรียญนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หมายเลขเหรียญตรงค่ะ หมายเลขเหรียญแล้วก็จะดูข้อมูลต่างๆ แล้วก็เลื่อนขึ้นใช่ไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะลักษณะของเหรียญอันนี้ในรูปในโทรศัพท์นะคะ แล้วนี่เหรียญจริง เห็นไหมคะ นี่เลยใช่เลยนะคะ เหรียญจริง ข้อดีตรงนี้แหละนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าและนี่ด้านหลัง ค่ะ เป๊ะเลยไหมคะ เนี่ยค่ะ ข้อมูลรายละเอียดจะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เฉพาะเหรียญนี้นะคะ เนี่ยค่ะ XF45 เห็นไหมคะ น้ำหนักก็จะบอกขนาดอะไรต่ออะไรบอก วันที่ วันที่เกรดมั้งคะใช่ไหมคะน่าจะใช่ค่ะ วันที่เนี่ยค่ะ เดือน2ปี03อะไรก็ไม่รู้อะตามนี้นะคะอ๋อ ระบุจำนวนผลิตนะคะเนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะ จำนวนผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะคะ 180,000อ่ะป้านาถให้ดูนี่ค่ะอันนี้ระบุที่ในข้อมูลเกรดในข้อมูลในเว็บไซต์นะคะอันนี้ที่เหรียญเนี่ยค่ะอ๋อมีระบุตรงค่ะ 182,000 เหรียญเนี่ยค่ะแล้วเราก็เลื่อนไปดูรายละเอียดเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะก็มีเนี่ยค่ะ เหรียญนี้เกรดมาเมื่อวันที่11ปี21อะไรประมาณนี้มั้งคะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะเป็นว่าเอาเป็นว่าแค่นี้ละกันเดี๋ยว ถ้ามากกว่านี้ไปเดี๋ยวจะผิดพลาดเนาะ เป็นว่า ถ้าอยากรู้เหรียญเกรดเนี่ยค่ะ สแกน QR code แล้วก็จะรู้เลยว่าเหรียญนี้มายังไงไปยังไงนะคะมีที่มาที่ไปนะคะเกรดเมืองไทยค่ะสยามคอยนะคะ และอีกเหรียญนึงคือเหรียญ1บาท เนี่ยค่ะเหรียญ1บาทอันนี้เมื่อกี้ป้านาให้ดู5บาทนะคะเรามาดูเหรียญ1บาทกัน เดี๋ยวป้านาตั้งดีๆก่อนเอาออกจากนี้ก่อน เหรียญ1บาทอึ๊บอ่ะมาแล้วนะคะเนี่ยป้านาสแกนแล้วมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะก็เราก็กดไปที่สยามคอย ข้อมูล นี่มาแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวไหมดูไหมตรงไหม66037ค่ะตรงข้อมูลตรงนะคะเป็นเหรียญนี้อ่ะดูอันนี้ดูเหรียญจริงใช่ไหมคะ อันนี้เหรียญจริงอ่ะเรามาดูเหรียญ ใน รัชกาลที่9หน้าจั่วสั้นนะคะ เป็นเหรียญที่เหรียญอะไรนะไอ ช่อฟ้าสั้นหน้าจั่วสั้นนะคะเนี่ยค่ะ เป๊ะเลยรูปถ่ายภาพชัดเจนมากเกรด XF 65ตรง เนี่ยค่ะถ้า เราจะรู้ว่าเหรียญเกรดแท้ไม่แท้ใช่ไหมคะเห็นเหรียญเกรดมาขายเยอะแยะใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเช็คได้เลยนะคะเนี่ยข้อดีตรงนี้แหละค่ะ เรามั่นใจนะคะเหรียญเกรดที่อยู่ที่เรามั่นใจได้เลยว่า เป็นเหรียญแท้แน่นอนโดยการสแกน ค่ะนะคะโดยการสแกนเข้าไปดู ในข้อมูลของเหรียญนะคะเขาจะมีที่ให้สแกนเนี่ยค่ะหลายท่านถึงได้ชอบเก็บเหรียญเกรด ค่ะ นักสะสมหลายท่านเลยนะคะเขาจะเก็บเฉพาะเหรียญเกรดอย่างเดียวเลยอันดับแรกคือ รับประกันคุณภาพแน่นอนมีคนการันตีให้ว่าเหรียญของคุณที่คุณเก็บอยู่เป็นเหรียญแท้ เป็นเหรียญแท้เป็นเหรียญ มีคุณภาพผ่านเกรดนะคะเก็บได้อย่างมีความสุขมีความภาคภูมิใจนะคะ เนี่ยค่ะแล้วสแกนได้ข้อมูล ครบถูกต้องทุกอย่างค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะนำเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมนะคะ สวัสดีค่ะ